สวัสดีครับ ผมแบรนด์นพพลนะครับ
สวัสดีครับ ผมหมูกิติชัยครับ
ผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเชิญชวนพี่น้องสมาชิกนะครับ เข้าร่วมฟังรายการเสวนาภาษาประกันกันนะครับ
สำหรับรายการเรานะครับจะมีจัดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลาทุ่ม 20 ถึง 2 ทุ่มนะครับ
สำหรับเนื้อหานะครับก็จะมีในเรื่องของ mindset นะครับวิธีคิดนะครับที่จะทำให้ท่านนะครับประสบความสำเร็จในธุรกิจนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับวิธีการทำงานนะครับที่ทำงานแบบราบรื่น หรือจะเจอปัญหาอะไรต่างๆมานะครับ เราก็จะแก้ปัญหาไปด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของแผนการตลาดนะครับ MGM นะครับที่สร้างรายได้หลักแสนต่อเดือนโดยไม่ต้องลงทุนนะครับ ยังไม่พอแค่นั้นนะครับ เราจะให้ใช้เวทีนี้นะครับในการฝึกทักษะในการพูดนะครับ
ซึ่งเราก็มีกิจกรรมนะครับพาเพลินนะครับให้กับทุกท่านที่เข้ามาร่วมรายการนะครับผมใน1สัปดาห์นะครับ เราจะมีการแจกรางวัลให้กับผู้เข้าร่วมรายการนะครับ โดยของรางวัลก็จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์ Beyond ที่ฟุ้งฟุ้งฟุ้งฟิ้งนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์อื่นๆด้วย
โอ้ ครับโอ้
แล้วก็ยังมีในส่วนของเพลงเสียงเพลงรอสายด้วยนะครับ
โอ้ ครับ
ว้าวเลยนะครับผม
ครับผมสุดยอดครับครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้าฟังรายการกัน และเชิญชวนทีมงานของท่านมาฟังกันหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ